สวัสดีครับทุกท่าน และ FT ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่องพริกครับ ทำอย่างไรครับ ต้นพริกของเราจะติดดอกออกผลจำนวนมาก และติดดอกออกผลจำนวนเยอะๆครับ เทคนิคง่ายๆทำได้เลยและทำได้เองครับ เดี๋ยวตามมาดูต้นพริกตรงนี้ครับ ต้นพริกที่บ้านของผมติดผลจำนวนมาก และก็ติดผลเยอะๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เต็มต้นเลยครับ ต้นนี้นะครับ ผลยังเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างครับ ต้นด้านล่าง มีแต่เม็ดแดงๆแล้วครับ นะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ เห็นไหมครับกำลังติดผลจำนวนมาก และอีกหลายๆต้น เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เห็นพริกต้นนี้ไหมครับ ติดผลโดโดขึ้นมาครับ ทุกอนูเลยครับ ติดจำนวนมากเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมเอามารวมให้ดูครับ พริกต้นนี้ติดผลจำนวนมาก และอีกหลายๆต้นที่กำลังติดผลขนาดนี้ เรามีเทคนิคอย่างไรในการทำหรือว่าเพิ่มจำนวนผลของพริก ให้ติดดอกและออกผลแบบนี้ เดี๋ยวตามไปดูหลายๆต้นกันครับ และอย่างต้นนี้ครับกำลังออกเม็ดเขียวๆแต่ก็เริ่มแดงมั่งแล้วครับ เต็มต้นเลยเห็นไหมครับ เทคนิคดีๆ เดี๋ยวทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำกันเลยครับ เทคนิคแรกเลยนะครับ ในการทำให้ต้นพริกเราติดดอกออกผลจำนวนมากๆแบบนี้เลยครับ เต็มต้นแบบนี้เราจะต้องทำการรดน้ำทุกวันเลยครับ ตอนช่วงเช้า รดให้ชุ่มๆเลยครับ เพราะว่าต้นพริกเมื่อติดดอกและออกผล ต้นพริกจะต้องการน้ำเป็นจำนวนมากเลยครับ เห็นไหมครับ ต้นพริกกำลังติดดอกแบบนี้ เราจะต้องเพิ่มจำนวนน้ำลงไปครับ รดทุกวันจะเป็นการดีเลยครับ เทคนิคที่ 2 ในการบำรุงต้นพริก ให้ต้นพริกเราติดดอกออกผลจำนวนมากครับ ในช่วงที่ต้นพริกกำลังเริ่มติดดอก เราจะต้องเร่งบำรุงปุ๋ยครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพ แต่ในสวนผมส่วนมากจะใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักต่างๆ ที่เราทำขึ้นเองครับ จะได้ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือน หรือจะเป็นสารปรับสภาพดินแบบนี้ครับ ถุงละประมาณ 50 กิโล ราคาประมาณ 400 บาท แต่เราใช้ได้นานเลยครับ สารปรับสภาพดินแบบนี้เราใช้ได้บ่อยๆ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชเราด้วยครับ ในการใช้ปุ๋ยชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายหรือน้ำหมักพวกนี้นะครับ เราใช้ได้บ่อยเลยครับ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช เราใช้ประมาณนะครับ อาทิตย์ละถ้าเป็นน้ำหมักพวกนี้นะครับ เราใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งยังได้เลยครับ ถ้าเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับ 7 วันเราใส่ที ก็เป็นผลดีกับต้นพืชที่กำลังติดดอกและออกผลเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการรดน้ำไปเลยครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว และเทคนิคที่ 3 ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชนะครับ ในช่วงนี้แหละครับ แมลงศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยมดแมลงต่างๆ จ้องที่จะมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราอย่างพริกแบบนี้ครับ เมื่อกำลังติดดอกและออกผล ส่วนมากจะเป็นโรคพริกเน่าโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งเกิดกับพริกที่กำลังติดดอกออกผลแบบนี้ครับ เราก็ทำการใช้น้ำหมักชีวภาพ ที่เราทำขึ้นเองนะครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวนี้ เป็นน้ำปูนใสหรือว่าน้ำปูนแดงที่เราทำการหมักขึ้นครับ แล้วเราก็ใช้ด้านบนนะครับ ที่เป็นน้ำปูนใสแบบนี้ในการไล่ศัตรูพืชได้ครับ และยังบำรุงดินได้อีกต่างหาก ใช้ได้ทั้งวิธีรดราดและวิธีฉีดพ่นครับสำหรับน้ำปูนแดงหรือน้ำปูนใสนี้นะครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า แล้วยังป้องกันนะครับโรคพริกเน่าได้ด้วยครับ เป็นการดีเลยครับ ในการป้องกันและรักษาโรคของต้นพริกนะครับ เราใช้วิธีการฉีดพ่นหรือรดราดก็ได้นะครับ เราจะทำอยู่ในช่วงที่เกิดโรคระบาดของพริกนะครับ เราจะใช้วิธีการฉีดพ่น เราใช้วิธีการฉีดพ่นอาทิตย์ละ 2 ครั้งเลยครับ เพื่อป้องกันโรคที่เกิดกับต้นพริกครับ และคลิปนี้ในการดูแลต้นพริก และทำให้ต้นพริกเราติดดอกออกผลไวๆนะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และเทคนิคดีๆในการป้องกันโรคที่เกิดกับต้นพริกนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม ในการทำให้ต้นพริกเราติดดอกออกผลจำนวนมาก และเทคนิคดีๆ ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชที่ต้นพริกนะครับ เป็นการดีเพิ่มผลผลิต และยังทำให้ต้นพริกเราเจริญเติบโตไวขึ้นครับ